สักการะพระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะล้านช้างพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 และชมความวิจิตรงดงามของอุโบสถไม้พันชาติ ศิลปะล้านช้างผสมผสานศิลปะล้านนา ที่ใช้เวลากว่า 9 ปีในการสร้าง วัดสว่างหัวนาคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ GPS พาเราเข้าถนนที่เล็กมาก เราก็เลยต้องขับรถอ้อมกำแพงวัดเพื่อไปที่ประตูด้านหน้าวัด พอขับรถเข้ามาถึงภายในวัด เราก็รู้สึกได้ถึงความโล่งโปร่งสบาย เพราะบริเวณวัดค่อนข้างกว้าง และที่จอดรถก็มีให้จอดอย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ จุดแรกที่เราจะไปก็คือไปสักการะหลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณกันก่อนนะคะ หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดที่ชาวบ้านนับถือกันมาก มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นที่เลื่องลือมาตั้งแต่บรรพกาล มีเรื่องราวเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน จึงมีผู้คนให้ความเคารพและเลื่อมใสมาก ด้วยปาฏิหาริย์ที่ปรากฏแก่ผู้คนที่เดินทางมากราบไหว้ขอพร ปัจจุบัน องค์หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณ ประดิษฐานอยู่บนบุษบก ภายในอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติ หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณ ชาวบ้านเรียกกันแต่เดิมว่าหลวงปู่ใหญ่ พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 เนื้อหินทรายโบราณ ศิลปะล้านช้าง หน้าตักกว้าง 46 เซนติเมตร สูง 84 เซนติเมตร ฐานเป็นเนื้อทองสำริด องค์หลวงพ่อนี้มีลักษณะสวยงามถูกต้องตามพุทธศิลป์ อุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติ ได้สร้างขึ้นจากแนวคิดของหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติโชติธรรม ท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันวัดสว่างหัวนาคำ และเจ้าคณะอำเภอยางตลาด อุโบสถสิมอีสานไม้พันชาตินี้ สร้างขึ้นแทนอุโบสถหลังเดิมที่เก่าแก่ทรุดโทรม ไม่สามารถใช้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาได้ เมื่อปีพุทธศักราช 2551 หลวงพ่อจึงปรารภเหตุนี้กับชาวบ้าน และได้มีมติตกลงที่จะสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา จึงได้ขอรับบริจาคไม้พันชาติและไม้เนื้อแข็ง จากชาวบ้านในหมู่บ้าน หมู่บ้านใกล้เคียง และในต่างจังหวัด จากนั้นก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติโชติธรรม ได้ออกแบบสร้างตามจินตนาการของท่าน โดยยึดหลักแบบศิลปะล้านช้างเป็นหลัก ผสมผสานศิลปะล้านนา ลวดลายประติมากรรมไม้แกะสลักที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสลาหรือช่างผู้ชำนาญเมืองเหนือ และช่างของภาคอีสานร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้น โดยใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 9 ปีจึงแล้วเสร็จ เมื่อปีพุทธศักราช 2561 สิ้นค่าการก่อสร้างโดยประมาณ 30 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปสักการะหลวงพ่อศิลาค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2550 ทางวัดและชาวบ้านหัวนาคำ ได้ร่วมใจกันสร้างหลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณองค์จำลองขึ้น เพื่อเป็นที่สักการะบูชา โดยสร้างขึ้นจากศิลาขนาดใหญ่ มีหน้าตักกว้าง 80 นิ้ว สูง 2.6 เมตร ชาวบ้านจึงนิยมเรียกว่าหลวงพ่อศิลา และจากนั้นจึงเรียกกันอย่างนั้นเรื่อยมา ปัจจุบันหลวงพ่อศิลาประดิษฐานภายในวิหารหอพระที่สร้างขึ้นด้วยไม้โบราณ ตามสถาปัตยกรรมแบบศิลปะล้านช้างค่ะ วัดสว่างหัวนาคำเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านมาช้านาน เดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดบ้าน หรือวัดใหญ่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2272 ซึ่งก็เกือบ 300 ปีมาแล้วนะคะ วัดสว่างหัวนาคำในยุคปัจจุบัน โดยการนำของหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติโชติธรรม มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในหลายๆด้าน ซึ่งวัดสว่างหัวนาคำนี้นะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนหมู่บ้านหัวนาคำ และพุทธศาสนิกชนทั่วไป และนอกจากนี้วัดก็ยังเป็นศูนย์กลางฝึกอบรมประจำตำบล และหน่วยงานราชการ และยังเป็นอุทยานการศึกษาประจำอำเภอด้วยค่ะหากใครได้มาจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้ามีโอกาส เราก็อยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้มาสักการะพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และชมความวิจิตรงดงามของอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาติให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะ คุณจะรู้สึกปิติและอิ่มเอมใจเหมือนกับเราอย่างแน่นอนค่ะและนี่ก็คือ วัดสว่างหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์